อาจารย์คะ
ครับ
สำหรับเรื่องการลงทุนดิฉันก็เสนอเอ่อมีมีเรื่องพูดเท่านี้
ครับ
ค่ะ
ผมมีประเด็นคำถามครับว่า เรื่องของการส่งออกเสื้อผ้านะครับ เราจะบอกว่าเราจะไม่ใช่ผู้ผลิตนะฮะตะกี้นี้ดรพูดอย่างนั้น และเราจะทำหน้าที่เป็น trader หรือไงครับ คำถามถามว่า ในพม่านี่นะครับมีสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งเรียกกันว่า ซี เอ็ม พี เข้าใจว่าดรนวรัตน์อาจจะได้ใช้ตรงนั้นหรือเปล่า ซี เอ็ม พี ก็คือ cutting making แล้วก็ packing นะครับก็คือว่า ได้ทราบว่า ผู้ประกอบการเครื่องนุ่งห่มหลายบริษัทในประเทศไทย ได้มีการนำเสื้อผ้าไอ้นำผ้านี่นะครับไป ตัดเย็บเป็นเสื้อแล้วก็นำเข้ามาประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ได้สิทธิประโยชน์อยู่สองเด้งเด้งที่หนึ่งก็คือว่าหนึ่งเมื่อส่งออกเสื้อผ้าจากพม่าแล้วนี่นะครับส่งไปที่ อี ยู หรือสหรัฐเขาก็ได้รับ จี เอส พี นะครับในขณะที่ตอนนี้เราไม่ได้รับในสินค้าบางรายการจากสหรัฐแล้วนะครับในการเมื่อสินค้าเหล่านั้นผลิตเสร็จส่งกลับมาขายในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่เข้ามาตามกรอบ ไอ เอส โอ เอ อี ซี อากรนำเข้าจะเป็นศูนย์ถ้าอย่างนั้นนี่นะครับ เครื่องนุ่งห่มนี่จะมีปัญหาอะไรในอนาคตไหมครับว่าหนึ่งเราไปใช้ประโยชน์จากค่าแรงขั้นต่ำ ที่ถูกกว่าเราอย่างที่ดรพูดไปกี้นี้ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเช่นใช้ที่ลาวนะครับใช้ที่กัมพูชาใช้ที่พม่าและพม่าก็มีสิทธิประโยชน์เรื่อง ซี เอ็ม พี นะครับก็คือว่า พูดง่ายคือเอาของเข้าไปแล้วเนี่ยส่งกลับไปนะไม่ต้องเสียภาษีอากรนำเข้าที่พม่าเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนี่นะครับ ธุรกิจตรงนี้เนี่ยเราจะมองยังไงเสื้อผ้าต้องเตรียมตัวยังไงครับ
คือ คือจะบอกว่า ประเทศไทยเองเนี่ยถามว่า เรามีการเมนต์จริงทุกวันนี้เนี่ยเราการเมนต์ที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปร่างตัวเขาเองเป็น เอ่อเขาเรียกว่า โอ ดี เอ็ม คือออกแบบดีไซน์ นะคะไปขายให้กับลูกค้าแล้ว นะคะคือเราออกแบบให้กับลูกค้าเลย นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยศูนย์เนี้ยก็จะพัฒนา สินค้าให้กับลูกค้าแล้วก็ไปออเดอร์ต่างประเทศ อันนี้ไงฮะที่ที่มันมันต่างจากเดิมนะคะ แรงงานเราก็สามารถจ่ายได้ในราคาสูงเพราะเหมือนเราเนี่ยเป็นศูนย์แทนให้กับลูกค้า นะคะไม่ใช่เหมือนก่อนว่าเอ้ยเขาเอาแบบเอาอะไรมาแต่เรา